ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ เอ้า
หนึ่งบาท
ยกขึ้นใส่หัวตั้งนะโมสามจบหลบโคเลโคเล อธิษฐานจิตเอา อืม
ปู่ให้เลขทูบหนุ่มบาทไปจุด
เลขทูบหนุ่มบาทละ
ที่ได้มีเงินมาซอย มุงหลังคาฝนยังตกใส่ผุนหลวงตาคุ้มผ้าใบไว้ผุนเออเราสีทองสีนั่นมันสีเศร้ามองมันสีไข่น้ำจับ
FC ขอมา
อืม
ให้จุดธูปด้วย อ่ะปู่ก็ให้มาจุดแล้ว
มันมาเด้อบาทเด้อ
ก่อนจะไปทหาร
อ่า
ก่อนจะไปทหาร
ทบลูกอีสานแล้ว
ตบลุยสารเอา
หนุ่มบัส
ขอให้สามโต้แตก
อ่ะเดี๋ยวให้ปู่
อืม
เลือกให้ให้ปู่เสกก่อนปัด
สาธุสาธุ
เตะ
เสก
สาธุ
ก่อน
ให้แล้วเสกให้แล้ว
อ่า
นั่นให้เพิ่นอธิษฐานเราแล้ว
แต่ ปู่เสกให้แล้วบ่
เออ
หาเลขทุก
ไป
อืม
ให้สามโตเลย
แม่น
อืมอืมอืม
อ่ะเด้อส
เอามาลุ้นกัน
สามเล่มนี้นะครับ
ครับ
ถ้าออกให้ออกสามตัวตรงเลยเด้อ
สาธุสมพรปาก
นี่นะครับ
อืม อืม
งวดนี้เจ็ดมันอยู่หมองนี้เห็นบ่
เลขทูปปู่
เออ
อืม
งวดที่แล้วออก
อย่าปักลงลึกไหล
สถานธรรมงวดนี้
วันจันทร์
โอเค
งวดนี้ออกวันอังคารเด้อ
นะครับ งวดวันที่หนึ่ง
เห็นบ่นะ
สาธุอ่ะสาธุ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจะได้ตัวไหนอย่างไร
สาธุ
เดี๋ยวรอให้ทูบไม่หมด
ที่ที่เขียนคือตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามอืม
โอ้
อ่ะสิมาตรงกันบ่เนาะ
อืมใหญ่โคโลเลย
ในโคโล
อืม
อืม ตัวแรกคือเป็นเลขสอง
ถูกอ่าอันนั้นมันคือจังเริ่มง้อแล้วครับท่านผู้ชม
ครับลาแล้วครับ
เริ่มไปคนละทาง
มันม่วนให้ อันนี้ปูม่วนให้ว่าเท่นี่
ม้วนให้เอา
อืม
ให้เบิ้งซองให้น้ำแหน่น้อยๆสนะ
อืม
สองสองสอง
เออนี่ อันนี้ของปูม่วนให้นะครับปู่สถานธรรม
ใส่ละ แอดขึ้นแน่บ่เห็นว่ะ
อหย่างนะ
ม่วนให้
อืม
แม่น
ว่าสิตรงบ่
อ่า อืม
อืม
สิออกมาตรงกันบ่ติ
สิออกมาตรงกันบ่เนาะ
เอา
ทูบ
เลขทูบกะ
โอ้มาสิเห็นนอน
ตัวที่สองกำลังโพครับ
ตัวแรกมันจะเป็นเลขอะไร
ตัวแรกเลขหยังน่ะ
ตัวแรกเลขสอง
เลขสองเนาะเดี๋ยว
เลขสอง
ครับ
เดี๋ยวให้ใหม่เบิดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง แต่ว่าเลขเลขในใจน้องบัดอยากให้เป็นตัวใดเขียนไว้แล้วบ่
คือจะ
เขียนแล้วครับ
อ๋อเขียนไว้แล้ว
อยู่ฟังหุ่น
ของปูก็เขียนไว้แล้ว
ของปูอยู่ฟังนี่
ปู่ก็เขียนให้คือกัน
เขียนให้คือกันครับ
อ่ะ รอ
สองสี่สองสี่
ทูบเสียงทายสองสี่
แปด
หืม
เดี๋ยวตัวที่สามจะเป็นตัวไหนเราลุ้นก่อน
นะสองสี่
หืม
ชัดบอกว่าแปดลุ้นครับ
สองสี่แล้วเนาะ
ลุ้นครับ
ซีเป็นสี่บ่
สอง สี่แน่นอน
บาทกดหน่อยตัวที่สอง
จะบะเชงสองสี่
อืม
อืม
ตัวที่สาม
สองสองสี่แล้ว
อ่าตัวที่สามความเชื่อ บอกว่าชอบแปดขอให้มาแปด
คอมเมนต์วางไหนก่อน
จะบะซิง
ยังเขาไม่ยังกระบะสี
ก็
ชัดเจนสองสี่
ก็ กระบะเชง
ครับ
โอ้
จะบะเชงชัดเจน
กระบะเชงสองสี่
ครับ
สองสี่แปดกระบะเชง
ครับ
อ่าเลขถูกตัวบนนะครับท่านผู้ชม
แมนบ่
จักเล้วโอ้แล้ว
เริ่มงอสิเป็น
แมนอยู่ครับจะบะเชง สองสี่สองสี่จะบะเชง
เป็นแปด
เอาใครจะเดาถือเอาสองสี่อย่างเอา
เนาะ สองสี่เจ็ดจะบะเชง
เดาบ่ถูกแต่หลวงปู่ยังเดาบ่ถูก
ก็แปดกับศูนย์
สองสี่เก้า
คือมิดแต่บัด
เจ้าคือเพชรแท้ล่ะ
ฮะนี่เด้เพชร
สี่ศูนย์สองสี่หนึ่งนี่เนาะ
เอาเลขทูบเป็นยังไงเลขทูบทูบสามดอกเป็นยังไง เป็นตัวไหนบ้าง
ทูบสามดอกจะเป็นห้าโอ้เป็นศูนย์เป็นจะงอเป็นเก้าอีกแล้วนะ
เป็นหกเป็นเก้าไปแล้ว
เป็นเก้าเป็นหกแล้วนั่น
น่าจะเป็นสองสี่ศูนย์
หึ
ไม่เลขมันห่างกันจังตัวที่สาม
โอ้เกือบมาถึงสิเกือบถึงข้างล่างอะ
อืม
น่าจะ
สี่เห็นแล้วบ่
สี่เห็นเหรอครับสองสี่
สี่เห็นแล้วครับ
ได้กันเลย
สองสี่อหย่างน้อยเนาะ
ศูนย์ไม่ศูนย์ก็
แม่นบ่วันอังคารวันอังคารมีหาอยู่บ่โอ้มีหาอยู่
มันจะเป็นศูนย์ไหมบ่ศูนย์กับเก่านะ
บ่
บ่เก่ากับแปดแล้วครับ มันมีศูนย์มีเก่ามีแปดแล้วครับ ตอนนี้
แม่นอยู่วันอังคารมีแปดเพราะว่าเก้าเก้า
หึคือสามบ่หรือหยัง
อืม
ตัวที่สามน่ะ
เอาตัวใดกันแท้
ถ้ามาสามมาตัวเก่าดิเลขเบิ่งเด้อ
บ่ฮู้
เอ้าบัตรก่อนเนี่ยรุ่นตัวสุดท้ายแล้วสองสี่
เห็นบ่
อ้าวลุ้นตัวสุดท้ายบ่
ตัวสุดท้ายครับ
อะ
เดี๋ยวแอดจะพาเขาไปเบิ่งไกลๆ
นั่น
เป็นหยัง
บ่แม่นศูนย์แล้ว
เนาะให้ใหม่เบิดสามตัว
สองสี่ยังครับ
บ่แม่นศูนย์บ่แม่นเก้าแล้ว
สองสี่สองอ่ะ
ไม่ยังล่ะ
อ่าบ่สองกับสามแล้วตอนนี้
เลขหยังล่ะ บ่สองกับสามดิ
เอาละถ้ามีสามกับสามอยู่กลางเด้อนี่
บอสองกับสาม
อืม
เออ
อืม
เอาใส่ไว้หมวก
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ยสาธุให้
สิได้แห้ง
ให้ไม่
ผมใส่เลยเนาะครับ
ๆเออใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ไว้
ไม่เบิ่ง
สังเกตว่
เอารุ่นเนาะ
ชัดๆกันพี่น้อง
เฮงเฮ
า
แอดมินก็
งเฮง
มันจะ
ใจฮ้อน
สองสี่สามเฮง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 
บ่สอง
รอ
เฮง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 
กับสามแล้วครับตอนนี้
รอทูบกว่าจะใหม่เบิดเนาะ
ครับ
สองไป เบิ้ลแน่
ทายเป็นขั้นเป็นตอนให้เบิ่งเอา
มาเบิ้ลมาเบิ้ล
สองสี่สวยนะ
สอง
อย่าลืม
สองสี่
สอง
ดูเทพดูดูเทพเทพสามสามสามท่านด้วย
เลขอะไร
เทพสามตนให้หยัง
ยังยังบ่ทันได้เครื่องเลยปู
ยังครับ เป็นเลขหกเลยครับ ตัวหนึ่งนี่
หืม
ตัวอยู่กลางอ่ะเป็นเลขหก
มาจมมาจม
ทูบอ่ะ
แมน
มันใหม่เมดบ่มันจังเป็นเหล็กหรือจังได
เพิ่นก็จะม่วนไปเรื่อยๆจักสิเป็นเลขใดเนี่ย
ไว้แค่อีหลีเลย
รอลุ้นเนาะ
อืมเดี๋ยวสิจับคืนเลย
หากินน้ำหัวสุรินทร์
หากินเนื้อหัวผม
นี่หยังโอ้
อาจารย์เขียนให้ค่ะเบิ่งเด้อ
หึ หายแล้วเว้ย หายแล้ว
แตกโป่ง
สามสามแปดสามสามแปด
บ่แตก
เยี่ยมเฮได้เลย
นะคะตรงกับเลขทูปหรือเปล่าเนาะ
สามมา
สามมาแรง
สามมาแรงนะปู
เออตอนเขาสวดมนต์ก็สามมาสามมา
สามมาแทงซะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสามมา
ดับดับดับ
สาม
แม่นบ่
แม่นบ่เรียกหยัง
แปดนะคะสามแปด
สอง
สองบ่
อาจารย์เขียนให้
เนาะ
นะ
ค่ะนี่ค่ะ
ความเป็นไปได้น่าจะสอง
สองสี่ สองบ่
มีโอกาสเป็นสอง
สองสี่สองบ่
แมนครับ
เอา
ฮะ
ศูนย์ค่ะ
บาน
สองสี่
ก็เลขถูกตัวเท่ากัน
สองสี่สองครับ
สองสี่สอง
สองสี่สอง
ครับ
สองสี่สองจะ
อะชัดเจนแล้วบ่
หาย
บะเช
เป็น
แล้วเลย
งละ
สองสี่สอง
สามแปด
ครับ
อืม
สองสี่สอง
เอาเขียนใส่กระดาษ
กับอ่ากระบะแข้ง
ไม่แน่นะ งวดที่แล้วหกหกสอง
อ่างวดนี้ต้องสองสี่สอง
อืม มัน
เอาเขียนเลยตัวที่สามเขียน
งวดนี้น่าจะ
สอง
เขียนใส่ A4 ใบ
อาจารย์เขียน
เป็นเลขหาม
ใหญ่ๆ
แปดเด้อค่ะ
เนาะนะครับ
คนสุรินทร์บอกว่าตะบะแข้ง
ตะบะแคง
จะบะเชง
เออ
ตะบะแคง
จะบะเชง
เอาไปใส่นั่นเลย
คนสุรินทร์บอกว่าตะบะแคงครับ
เออ
เอาวางตรงเทียนก็ได้นี่พิงพิง
อ้าว
ตะบะเชง
กับเทียนเออวางอย่างนั้นก็ได้วางล่างๆก็ได้เออนี่
แล้วแล้วมาแกะกระดาษดิสิแกะกระดาษ
คนศรีสะเกษ
สองสี่สอง
นี่นะครับ
ว่าตะบะเคง
เดี๋ยวจะพาไปดูทูบชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
กระดาษดิ
เนี่ย
เออ
กระดาษที่ปูเขียน
กระดาษเปิดเปิดดูหน่อยไหมของปู่กับของ
อ่ะเปิดดูหน่อยอ่ะ
เปิดดูไหม
น้องบัสที่
อ่ะเปิดว่ากระดาษ
ว่าวัดใจกันนี่
ที่เขียนไว้ก่อนที่ทูบจะไหม้หมด
เออ
อะ
อันนั้นเขียนว่าอะไรสองที่สองเนี้ย
เอาเอาของเปิดของ
อันนี้เลขทูบครับ
อ่ะอ่ะ
อันนี้ของน้องบาสเด้อ
มาหุบไปนะ
เปิดของน้องบัสก่อนอะ
เออ
อะ
เลข
ของน้อง
เออ
ทูบ
บาสมาลุ้น
นั่นนะเห็นเออ
อยากเป็น
ว่า
นั่นแหละ
ตัวไหน
น้องบาสชอบเลขอะไร
อืม
อะ
อื
ตะบะแคง
ตรงไหม
ม
อืม
นี่ไง
ไม่ตรงนะครับ
เป็นเลข
เป็นเลขสองหก
สอง
เอาแยกแยก
หนึ่ง
แยกแยกออกจาก
ดึงออกหน่อยดึงออกหน่อย
ดึงออกจากกันหน่อย
อย่าไปทับอย่าไปทับเลขสี่เอาออกมาข้างๆหน่อยเออ
เออ
อ่า
เออ
อ้าว
อีกตัวหนึ่งครับอาจารย์
สองหกหนึ่ง
สอง
สองหก
หก
ถูกอยู่ตัวหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ตรงอยู่ตัวหนึ่งคือเลขสอง
อ่ะ ของ
เอาอีกอัน
ของ
อีกตัว
หนึ่ง
อาจารย์
หนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอันนี้ของของปู่เนาะ
ของอาปูเนาะ
ปู่
ครับ
อ๋อ
ปู่เขียนว่าอยากให้เป็นตัวนี้
ปูนี่ได้ตัวใดเนาะโอ้ นะครับบอตรงจักเจ้าเลยสุนี่
อืมบ่ตรง
อืม
ของปู่ก็ตรงอยู่ตัวหนึ่ง
ตรงตัวเดียว
อืม
สองเหมือนกัน
ตรงตัวเดียว
สองนี่คือ
เอามันไม่เห็น
สองเก้า
คือ
เลข
สาม
สองเก้าสาม
สาม
ฉีกออกแน่นน่ะ เออเอา
สองเก้าสาม
อืม
อืม เอา
เอาทีนี้ดูสามอ่าทูบสามเล่มเห็นไหม
หกหกหกนั่นน่ะ
เป็นเลขหกหกหกเลยนะนะ
ตองหก
อ่า
อืม
โอ้ เหมือนกันเลยเลขจะออกคู่ว่างวดนี้
เนาะ
ออกโคตรวันอังคารน่ะ
ธูปสามดอกนะคะธูปสามดอก
วันอังคาร
ส่วนทูบเสียงไทยนะครับได้สองสี่สอง
อืมเอานี่ละสองสี่สองนี่ละ
อืม
สองสี่สอง
ครับ
เอาเข่งเข่งๆเลยสองสี่สอง
แต่ว่า
บ่ถึงกับผู้บ่ซื้อเด้อ
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ
อ่ะ
ครับ
ของปูที่เขียนมานี่ประมาทบ่ได้นะ
อืม
เลขสูตรไซกับมีแต่เก่าสาม
อืม
อืม หาลอตเตอรี่บ่ได้เลย
บ่ได้แล้ว
เข้าซุปปั๊มตอนนี้สามเก้าเก้าสามนี่
ของน้อง ของน้องบัตเลขเลขชอบน้องบัตก็คือสองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
ของปู่เขียนให้ก็คือสองเก้าสาม
อืม อืม
เลขทูบก็คือสอง
สองสี่
สี่
สี่สอง
สองเอาแล้วแต่มักเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
อ่า
ใช้เลขถึงหัวคนสุรินทร์เอง
นี่นะ
เออ
เลขเลขใน
เอา เมื่อปูคือมื
บ่ทันได้หมื่นดอกมันตก
อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนำไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อทุกคนนะครับ ผมชอบตัวไหน
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
ก็จัดเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่
ฝากไปเพียงนี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ปูอยู่นี่มันคือบ้านผมบ่ปู
หนึ่งการกดติดตามนะครับ
บ้านผมนี่ครับ